สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงบ่ายๆ บ่าย 2 บ่าย 3 เวทีทีมงานเฮากลับมาฮอดแต่โดนแล้วครับพี่น้องครับ ตั้งเวทีได้ 70% แล้ว เวทีสิแล้วแล้ว เต็นท์น้อยเต็นท์ใหญ่ก็กางกันแล้ว แต่ว่ามื้อนี้อยู่กลางเดิ่นแด่ๆ พี่น้อง หาต้นไม้ต้นไหนเซาจะบ่มีเลย ต้องได้กางเต็นท์อยู่กัน มื้อนี้เล่นอยู่อำเภอเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
เฮ็ดเหี่ยเฮ็ดแฮง มันหามันสิถืกตาเขาอยู่จังได๋นี่
อยู่อุบลครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เขาเล่นอยู่อำเภอเมืองอุบลบ่ แม่นบ่พวก
อำเภอเมืองบ่ได้ไสเดี๋ยวนี้
อำเภอเมืองเฮ็ดจังได๋
บ่จักอะ
โอ้ย
ข้อยบ่จักอันอำเภอหยังดอก อำเภอเมืองอยู่บ่ เขื่องใน
นี่แหม
มันอยู่ระหว่างเขื่องในกับม่วงแหม
นี่แหม ไปนี่กิโลเดียวคืออุบลแหม นี่ อุบลแหม นั่นแหละ
ไปอุบล 20 โล เขื่องใน 20 โล ม่วงอีก 19 โล
อ๋อ แสดงว่าขึ้นจังหวัดสกลซั่น
ขึ้นม่วง 30
ติ <laughs> บ่ไกลพี่น้อง เป็นเดิ่นกว้างขวางดี เดิ่นหลายจนบ่มีต้นไม้เซาพุ้นล่ะ แดดหลาย ย่างออกแดดก็บ่ได้
นี่ล่ะม่วง 30 รู้จักบ่
เอาบอกพี่น้องได้ว่า อยู่ไสก่อน
มื้อแลง มาได้ก็มา มาบ่ได้ก็ต้องมา
เออ เพราะว่า
คันมาบ่ได้อีหลีอีหลีนอนเบิ่งอยู่เฮือน เพราะมีไลฟ์สด
เด้
บัตร
บัตรเท่าไหร่
เขาเริ่มไลฟ์มื้อคืนเด้ มื้อคืนเด้ คืนแรก 3 มื้อ แม่น
แม่นบ่
ไลฟ์สด
ทั่ว 17 18 19
มื้อคืนไลฟ์สดแม่ มื้อคืนแม่
เออ แม่นบ่มีกล้อง
เออ มาไสก่อน มาบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สดเอา
บัตรราคา
มื้อนี้ม่วง 30 พี่น้อง อยู่ระหว่างสามเหลี่ยมทองคำ
โอ้
สามเหลี่ยมทองคำหยังติ ทางนี้ม่วง ทางนี้เขื่อง ทางนั้นอุบล เป็นสามเหลี่ยม
ให้พี่น้องเลือกเอา
เอาหม่องจุดนี่ล่ะ บ่ต้องเลือก มานี่เลย
เลือกเอาตัวว่าสิขึ้นอำเภอใด <laughs> มันอยู่กึ่งกลางเด้
บ่เกินดอก
ว่า
ไปม่วง 19 ไปซุมนั้นเทื่อละ 20 ห่างกันล้วนหม่องสองอย่างนี่แพ้
เอา เขาเจ้าคือว่าอำเภอเมืองซั่น
เขาขึ้นม่วงนะ ในคิวงานก็ขึ้นม่วงนี่ล่ะ
เด้
ม่วง 30 ล่ะ
เอา ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา ทางใดใกล้มาทางนั้นล่ะ ทางม่วงใกล้มาทางม่วงเอา 19 กิโล
จากผู้ใดนี่ เก่าเก่านี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแดด พื้นที่สถานที่กว้าง บรรจุคนได้ 20,000 เลย ล่ามไว้เด้อ เพราะมันอยู่กลางเดิ่น ลมแฮง บ่แซ่บบ่ คือกินบ่เบิดนี่แหม มันเบิ่งออกบ่ยากเด้ อันนี้ก็สิบ่แซ่บแม่นบ่
มันหวาน
<laughs>
เปิดรถห้องน้ำมาเลย
คันแซ่บแล้วมันต้องหมด ใช่ล่ะ พาพี่น้องเบิ่งสถานที่ พื้นที่ เป็นพื้นที่ขี้ดินเป็นหญ้า ดินเขาเจ้าคูนไว้ล่ะพี่น้อง คูนที่ไว้ล่ะ สูง แต่ว่ามาขอลงจัดการจัดงาน โอ้ รถแมคโครคันนี้สิไปทางไหนเนาะ คือหันลงข่วงลงข่วงเนาะ รถห้องน้ำบ่นี่ มานี่ เออ มีรถห้องน้ำอย่างดี เวที ส่วนเวทีนี่แล้วแล้วพี่น้อง ถือว่าแล้วล่ะส่ำนี่ นั่น อีกบ่กี่อันก็แล้วแล้ว ถือว่าแล้วล่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของฉาก ของประฉาก ของเครื่องประดับ เอาพี่น้องอยู่ใกล้อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่ จักสิว่าหม่องใด อยู่จังหวัดอุบลครับพี่น้องครับ ใกล้เทิงม่วง 30 ใกล้เทิงเขื่องใน ใกล้เทิงอำเภอเมืองอุบล <coughs> เป็นเส้นทางสายเข้าอุบลแล้วครับพี่น้อง พู้นน่ะ พื้นที่บ่ต้องห่วงเลย รถคันนี้ขายผ้านี่ ย่อยยำยังอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ยังนอนบ่ทันอิ่มพี่น้อง เดี๋ยวสิได้อัดคลิปแล้วก็สิไปลง แล้วก็สินอน ก็ได้ฮ่มดีแท้ทางนี้แหม ทางนี้ได้ฮ่มดีแท้วะ
เย็นดีเด้
แม่นอยู่ มันลมลวง ลมมันลวงแหม
แม่น ดีกว่าฮ่มต้นไม้อีกเด้
โอ้ ดีกว่าแล้ว แดดบ่มีสาด
อยู่นี่ล่ะ
เข้าท่า เข้าท่า พื้นที่กว้างขวางดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลงนี้ มาสอดแจ้งนำกัน ก็แล้วแต่สถานการณ์คือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อคืนก็ว่าสอดแจ้ง โอ้ ก็ส่ำแจ้งเนาะมื้อคืนเนาะ
ส่ำแจ้งละ
ส่ำแจ้งละ
แต่ว่าคือบ่เอาให้มัน 6 โมงแล้วอีก 10 นาที
เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ลงตี 5
เอาให้ส่ำนั้นบ่
เออ ก็เลยขอเพิ่นตี 5 ครึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้แจ้งมื้อนี้
ก็คือเก่าแหละ เวลาเก่าแหละ
แจ้งโคโลมื้อนี้
หันบ่ยังเกิดขึ้นก็แจ้งคือเก่าแหละ เพราะว่างานอยู่แถวภาคอีสานเฮานี่แจ้งทุกมื้อพี่น้อง บ่มีคำว่าปิดดึกบ่ปิดดึก แจ้งทุกมื้อเลย ให้พี่น้องเดินมาแต่ทางไกลก็สบายใจได้ว่าอยู่สอดแจ้งค่อยได้กลับบ้าน พู้นน่ะพื้นที่ โอ้ สุดยอดเลย นั่งโสหยังกันเนาะทางนี้นะ
ฐานเจ็ดหัวหัวเด้
โปรดอยู่ในความสงบ หยุด อย่าหายใจ
เสนา อำมาตย์เสนาลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เข้าเฝ้าพระราชาเดี๋ยวนี้
พูดจั่งใดก็บ่ตื่นเลย
เสนาป่วยครับ เสนาป่วย
เสนาบ่เอาการเอางานแล้วมื้อนี้ เบิ่งแล้ว
ป่วย
เออ
ป่วยปี
นาย นายนอนนาน่ะ ยังไงดีเป็นนอนนา
มาป่วย
ป่วยคือใส่การใส่งานบ่ได้ แม่นปลุกจั่งใดก็บ่ลุกแล้ว
มาป่วยปีครับ แมงวันจ่อแล้วพุ่น ผู้ติดตามหลายชั่วโมงไม่ได้หรอก
มันเป็นหวัดเลย ตามคนนี้
เอา สส ของเพิ่นมาบ่นี่
มาแล้ว
บ่มาก็บ่เป็นงานแหละ สส บ่มาบ่เป็นงาน แต่รถห้องน้ำมาแล้ว
เอาอีแบบไปบัดนี้
นั่นดิ อีกหน้อยรถน้ำก็มา
ผมเคยอาบน้ำเลย
เนาะ ถามปานเคยอาบน้ำ
เขาอาบ
ถามปานเคยอาบน้ำบ่เที่ยวดิ
ถามมาทางน้ำมัน
โอ้ย ว่าขี้ร้ายเนาะ
เขาอาบกันเต็ม ย่างสากน้ำเลย ว่าอาบเขา
เออ
เสื้อก็บ่เปลี่ยนเด้บัดนี้ ใส่ตัวเก่าล่ะย่างอยู่
เอาบ่เปลี่ยนเลยบ่ ชุดนี้ได้จักมื้อเดือน เดือนหนึ่งแล้วบ่
จักมื้อแล้วบ่เสียตัวนี้
เด้
อาบน้ำ
เด้
เลยอยู่บ้าน
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL นำความเคลื่อนไหว นำเหตุการณ์ต่างๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน โอ้ รถ สส. เฮามาแล้วครับพี่น้องครับ ลืมได้เห็นตัวนี้ เนี่ย สส. มาแล้ว มื้อนี้เป็นงานปิดวิกพี่น้อง งานปิดวิก งานปิดวิก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ้าตั้งเวทีกันแล้วก็จะมีฮ่มเซาพี่น้อง เพราะมันอยู่กลางแจ้งกลางนั่นครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ